ครับ วันที่สาม ครั้งที่ ครั้งที่หนึ่งตอนที่สองครับ บทที่แปด อวะเมสุตังเอ กังสมยังภควาพาราณสียัง วิหารติ อิสิปเตตเน มิคทะเยตันตระ ละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเต สิทวเมภิกขเวอันตา ปภัชชิเตนะนะเส วิ ตัพพยาโยจายังกะ กาเมสุกามะ สุขลิกานุโยโค อิโต อโมโปทุชะ จานิโก อะนะนิโยอนันตทัสสิ สัญญอิโต โยจายังอัตถกิลมถานุ โยโคทุโขอานาลิโยอนันท สัญญหิโตเอเต เตภิกขเว อุโภอันเต อนุปพัง คัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ถาคะเตนะอภิ สัมพุทธา จักขุ กรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัพโพธายะ นิพพานายะสัง วัตติ กตมา จะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตเนอภิ สัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิ ชายายะสัพโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายะเม วะอริโย อัตถคิโกมะโขเสยทิทังธัมมะ สัมมาทิฏฐิสัมมา สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอะยะโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาต ถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิ อภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจะชาชาติปิทุกขาส ชราปิทุกขา มะ ราฉันปิทุกขังโสกปริเทวะทุกข โทมานัสสุปายาสาปิทุกขาอปิ อปิเยหิ สัปปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชัง นะละภาติตัมปิทุกขังสันติเตนะปัจจุปาทานะขัตถาทุกขาอิทังโขปานะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจะยายังตัหาโปโนภววิกานันทิลาคลสหตาตตละตัตตา พินันทินีเสยยะทิทังกายกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกข นิโรโธ อริยสัจจังโยสตวะเยวะตถะยังเสสวิหาราคะนิโรโธจะโขปานิสันต สังโขมุติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเวเมวะอริโย อะทังทิโขมังโขเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายาโมสัมมาสมาธิสัมเอสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริย สัจจติเมภิกขเวบุ บุพเพอนะนุสุ เตสุทะเมสุ จักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิทังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริ เยยันติเมภิกขเวปุ เพอนานุสเตธัมเมสุจักขุงอาทาปฏิปัญอานังอุทิปาทิปัญญาอุทิปาทิวิชาอุทาปฏิอาอโลโกอุทาปฏิทังโขอุทาปฏิทังอุทังคะทังคังอริยสัจจังปริญาณันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุ เตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิ อิทังอุทักขสมุทโยอิ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขอุทปนิทังสุขสมุทโยอิริยสัจจังปหาทันทติเม ภิกขเวปุพเพอานะ นุส สุเตสุธัมมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโก อัฏฐปฏิตังโขปะ นิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปวินันติเม ภิกขเวปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทังคะ ทุกขานิโรโธอริย สัจติเตเม ภเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโก อัฏฐปาทิ อุทปฏิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิ วิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขอุทปฏิอุทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจชิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอา นานุส ตุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโก อุทปฏิอิทังทุกขานิโรธคามิ นีป ติปทาอริยสัจจติเม ภิกขเวปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอาทปฏิ อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีป ติปทาอริยสัจจะภเวตัน ตัพพทันติพันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอาทปฏิญาณังอุทปฏิ ปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินิป ติปทาอริยสัจจังภวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอานานุสุเต สุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุอิเวติปาลิวันวัฏ ฏะ ตัง ทวาทสากลังยะถาภูตังญาณ ทัสสนังนะวิ นะสุวิสุทธังอโหสินเวตา วหังภิกขเวทัสวเกโลเกสมะละเกสะพรัมมเก สัสสะนะ มะนะพรามมนิยา ปชายะเทสเทวมนุสยาสุสยะอนุตตรังสัมมา สัมมาสัมโพธิอภิสัมโพสัมพุทโธ ปัจฉยาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจะตุ สุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัจ ตัง ทวะท สาการังยถาภูตัง ยะนาทัสสะนังสุวิถัง อโหสิอะถาหังภิกขเว สะเทวเกโลเกสมะละเกสพรัมมเกสัสสมะนะพรัมมนิยาปัจจายะ สะเทวมนุสยะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิอภิสัมโพพุทโธปัจจยาสิงญาณตะปะนะเมทัสสนังอุทปธิอกุปปาเมวิมุตติ อายมันติมาชา ติตันนัตถิมาธานินุ ปุณพโวทิ โวติอิทมะโวจะภควตาอัตตมานาปัจจวัคคิยาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุ อิ อิมันมิจจะปนะเวยะกะระนันทัสมิ พัชชะมะเนอายันมะโตโกนะทัญชสะวิสะยังวิตะมะลัง ธัมมาจักขุอุทปธิยังกิจจิสมุทยธัมมะ ธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมะมติ ภวัติเตจะภควตาธัมมจักเกกุมภมาเทวาสัทธมานุสส มุสสาเวสุเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทเยอนุตตรังคัมมจักกัง ปวัติตังอัมป ทิวันติยัง สัมมเนนวาพรัมมเนนะวาเทวนะ วามะเลนะวาพรัมมุนาวะเก นะจิ วาโลกันมิติกุมภมานังเทวนังสัทธังสัตวา จาตุมหาราชิกาเทวะสัทธมานุ นุสสสาเวสุจตุมหาราชมาลาธิกานังเทวนังสุทังสัตวาตวาสิสาเทวสัทธมานุส สาเวสุต วติสนังเทวนังสัทธนังสุตวายามาเทวสัทธมนะมนุสเวสุยามานังเทวนังสัทธสัตวา ดุสิตาเทวสัทธมุสาเวสุตุติตนังเทวนังสัทธังสัตวา นิมมานลาติเทวสัทธม นุสสาเวสุนิมนาตัง เทวนัง สัทธังสุตตวะสัตวาปรานิมิตวะสติตติเทวะสัทธมนุส สาเวสุปรินิมิตวสะวตินางเทวะสุทังสุตวา พรหมกายิกาเทวะสัทธมนุสาเวสุเอตัมภควตาภาราณสิยัง อิติปเนนิขทายะอุอนุสตรังธัมมจักกังป วัตติตังอัปป ทิวัติยังสัมมาเนนะวาพรัมมาเนนะวาเทวนะ วาเม เมมาเลนะวะพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกันมิติ ติอิติ หะเตนะคะเนนะเตนะมุ อุตตะเตนะยวาพรัมมโลกาลัตโถอัพภุคันคชิคชิอะ ยัญจะสัท ทัสสะ สหัสสิ โลก ธาตุ สังกปิสังกปิ สัปปเวทิ อัมปมาโนจะโอลาโล โอภาโส โลเกปลุ โหติ อติกมะกัมเมวะเทวนังเทวนุภาวัง อัทโข ภควาอุทานังอุเทเนสิ อัจเชสิวัตตโพโกทัญโย อัญญสิวัตตโพโก นะทัญโยติอิติอิตังอายสโมโกทัญญันสะอัญญาโกทัญโยเตวะ นามังอโหสิติ